Toyota CHR Hybrid รุ่นท็อปปี 20 รถมือเดียวสวยๆ คันนี้ครับ ใครกำลังสนใจรถรุ่นนี้อยู่อยากให้ตามมาชมนะครับ วันนี้พามาตรวจรถกันตั้งแต่รับซื้อเข้าเลย แค่ทะเบียนก็รู้แล้วว่าสวยขอไข่งองู 50 ภูเก็ต ทะเบียนสวยครับ แล้วก็ตรวจเช็คเลขตัวถังก็ตรงนะครับ แล้วก็ปีที่ผลิตเดือนพฤศจิกายนปี 2019 นะครับ จดทะเบียนปี 2020 นะครับ แล้วก็มาตรวจสอบเลขเครื่องกันต่อนะครับ 2ZR ตึ๊ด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 ก็ตรงตามเล่มทะเบียนนะครับ ส่วนยางเนี่ยเปลี่ยนมาแล้ว 1 ทีนะครับ เป็นยางปี 2023 ดอกดีปีใหม่ตุ่มหน้ายางยังอยู่นะครับ เอกสารประจำรถเป็นยังไงกันบ้าง เอาลองชมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือกล้องที่ติดบันทึกหน้ารถนะครับ คู่มือการใช้งานเครื่องเสียงภายในรถนะครับ คู่มือการใช้งานรถนะครับ ความปลอดภัยแอร์แบ็คคู่มือทุกอย่างที่ตอนออกรถต้องได้มา อยู่ครบทุกอย่างเลยครับ ช่วงล่างมุดดูนิดนึง ส่วนใหญ่ลูกค้าจะชอบกังวลใจว่าเฮ้ย รถใช้ในโซนภาคใต้เนี่ยช่วงล่างเป็นสนิมไหม ไม่ต้องกังวลครับ มุดดูก่อนซื้อให้ทุกคันอยู่แล้วครับ ใสๆแบบนี้ครับ ไม่มีสนิมแน่นอน โอเค มาดูกันต่อครับ เรื่องของห้องเครื่องยนต์นะครับ สีน้ำยาระบายความร้อนหม้อน้ำนะครับ สีน้ำมันเบรกนะครับ แล้วก็พวกยางฝาวาล์วทุกอย่างความเรียบร้อยทุกอย่างใสกริบไม่มีของเหลวรั่วซึมขั้วแบตไม่มีขี้เกลือนะครับ สีน้ำยาคูลแลนทุกอย่างใสเป๊ะๆจะบอกว่ารถคันนี้เข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะไม่เคยขาดเลยนะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องเชื่อคำพูดผมก็ได้นะครับ เพราะผมมีเอกสารให้คุณดูทุกระยะจริงๆ แต่อันเนี้ยเล่าให้ฟังจะได้ขอดูเอกสารไงว่า เอ้ย ไอ้น้องวันก่อนบอกว่ารถเช็คศูนย์ทุกระยะ ขอดูเอกสารได้เด้ขอดูได้เลยครับ ผมมีให้ดู โอเคไหมมาดูตรวจสอบกันต่อครับ ตัวถังรถยนต์เราเป็นไงบ้าง เคยชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อหรือเปล่า ใครที่ติดตามผมเป็นประจำอยู่แล้วจะรู้เลยว่าผมจะพาตรวจดูโครงสร้างตัวรถนะครับ โครงสร้างรองเนี่ยจะถูกยึดไว้ด้วยน็อตนะครับ เราก็จะตรวจว่าน็อตเนี่ยต้องไม่มีการถอดขยับนะครับ เพราะเราไม่เคยถอดชิ้นส่วนที่เป็นผิวภายนอกเนี่ยไปเคาะซ่อมทำสีหรือไปเปลี่ยนชิ้นส่วนนะครับ ฉะนั้นมันต้องไม่มีรอยขยับของหัวน็อต ซึ่งรถคันนี้โครงสร้างรองพวกฝากระโปรงแก้มหน้าซ้ายขวานะครับกันชนหน้าไม่เคยมีรอยขยับหัวน็อตเลย และที่ผมแพนให้ดูพยายามให้ดูเนี่ยพวกจุด spot จุด arc พวกเนี้ยมันจะเป็นการเชื่อมต่อตัวถังที่เป็นโครงสร้างหลักนะครับจำไว้นะเวลาที่เราดูโครงสร้างหลักครับ มันจะเชื่อมต่อกันด้วยจุด arc เนี่ยเป็นจุดเม็ดๆอย่างเงี้ยกลมๆอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นการยิง ประจุไฟฟ้าเข้าไปแล้วเหล็กมันก็จะละลายติดกันจืดติดกันนะครับถือว่าเป็นโครงสร้างหลักโอเคไหมโครงสร้างหลักก็ต้องไม่มีการซ่อมไม่มีการดึงโครงสร้างจากการชนแล้วมันยับเนี่ยมันต้องดึงถูกไหมแล้วถ้ามันยับเนี่ยมันต้องเคาะถูกไหมพอมันเคาะเสร็จแล้วมันยังยับอยู่มันก็ต้องโป๊ปิดนะครับฉะนั้นไอ้พวกเม็ดอาร์คคุณต้องตรวจดูนะห้ามเลือนหายห้ามมีการจิ้มอาร์คใหม่หรือแต่งอาร์คใหม่ต้องไม่ได้เลยไอ้พวกนั้นคือโครงสร้างหลักอันนี้ซีเรียสต้องห้ามมีการซ่อมโครงสร้างหลักเลยจำไว้นะอ่ะมาดูกันต่อครับเนี่ยผมก็จะให้ดูแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะครับจุดอาร์คนะครับจอประตูเนี่ยก็จะต้องมีสม่ำเสมอนะครับโครงสร้างหลักเนี่ยเวลามันชนนะครับมันจะยับเข้าหากันนะครับมันจะยุ่ยี่เหมือนกระดาษที่คุณกำแกรบไปแล้วเนี่ยแล้วเวลาคุณคลี่กระดาษออกมามันก็ยังมีรอยยับอยู่ฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกเนี่ยเวลาที่มันยังยับอยู่มันก็จะเกิดอาการเคาะแต่งโป๊สีโป๊แต่งนะครับแล้วก็พ่นสีทับแล้วมันก็จะไม่บางเส้นตัวรถมันก็จะไม่คมไม่ชัดจุดมันก็จะเห็นไม่ชัดนะครับ แล้วก็ โครงสร้างเนี่ยมันก็จะเสียรูปนะครับซึ่งอันเนี้ยผมให้ดูเลยว่ารอยพับแผ่นเหล็กรอยยิงสปอตรอยอาร์คจากโรงงานทุกอย่างเนี่ยคือมันมาตรฐานมากอะนึกออกไหมคือมันทับกันแบบคมชัดสปอตก็ลึกๆสม่ำเสมอไม่บิดไม่เบี้ยวไม่บวมสีไม่แตกนึกออกไหมครับฉะนั้นการที่คุณดูโครงสร้างจากโรงงานเวลาเขาผลิตมามันจะได้มาตรฐานนะครับเส้นตรงก็คือตรงนะครับจุดกลมก็คือกลมนะครับจะไม่มีบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวบวมบวมแตกแตกจะไม่มีแบบนั้นเลยนะครับอันเนี้ยก็ดูตามที่ผมพากไปเรื่อยๆแล้วพยายามจับสังเกตไปเรื่อยๆนะครับแล้วคุณก็จะดูรถเก่งขึ้นเลยแหละผมมั่นใจนะครับถ้าใครตามดูผมตลอดเนี่ยรับรองได้ว่าได้ดูหลากหลายเคสแน่นอนนะฮะอ่ะเนี่ยก็พาดูกันทุกบานเวลาผมตรวจสอบรถผมตรวจละเอียดนะอย่างลูกค้าบางรายเนี่ยก็จะกังวลใจว่าเอ้ย รถชนมาหรือเปล่ารถทำไมเข้าถึงขายนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับจะบอกว่ารถเนี่ยมันมีการขายเปลี่ยนมือกันได้ตลอดอยู่แล้วครับขึ้นอยู่กับความพอใจลูกค้านะครับฉะนั้นเรามาดูที่ความจริงดีกว่าที่ตัวรถดีกว่าว่ามันชนไม่ชนก็มาดูตามที่ผมกำลังสอนให้ดูไปด้วยกันนี่แหละนะครับเพราะว่าความจริงต้องพิสูจน์ได้ไม่ใช่พูดลอยๆโอเคนะฮะอ่ะโอเคสรุปได้ว่านะครับเท่าที่ดูรถคันนี้โครงสร้างเดิมทั้งคันทั้งคันเลยจริงๆไม่เคยทำสีเลยนะครับกริปแบบกริปมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รถรุ่นนี้นี่ออปชันดีมากๆเลยเป็นไฮบริดด้วยนะครับ ก็จะได้เรื่องของความประหยัดน้ำมันแบบสุดๆไปเลย แอร์รุ่นนี้เป็นแอร์ออโต้แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ แล้วจุดที่เด่นที่รถคันอื่นไม่เหมือนรถคันนี้เลยคือ เลขไมล์น้อยมากใช้มาแค่ 38,000 กว่ากิโลเมตร เท่านั้นเองนะวันที่ผมมาซื้อเนี่ย คุณคิดดูนะ รถปี 2020 นะครับ วิ่งปีหนึ่งไม่ถึงหมื่นนะนึกออกไหมเพราะตอนนี้ปี 2025 แล้ว ถูกไหมครับ แล้วก็ออปชันของรุ่นนี้ดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวทุกอย่างดีไซน์แบบทันสมัยสวยกริบนะครับ มาดูภายในกันบ้าง เบาะของรถรุ่นนี้นะครับ เป็นเบาะหนังทั้งคัน ผมชอบการดีไซน์เบาะและภายในเขานะ มันดูสปอร์ตนะครับ เบาะหนังเนี่ยเป็นกึ่งทรงสปอร์ตนะครับ แล้วก็แผงประตูภายในก็เล่นลายได้ออกมาสวยงามเก๋นะครับ ผ้าหลังคายังเล่นลายออกมาได้สวยเลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็มีฟังก์ชันให้ใช้งานเยอะทันสมัยนะครับ แล้วก็จับกระชับมือดีนะครับ ออปชันภายในเนี่ยพูดง่ายๆว่าใครเป็นคนที่ชอบขับรถคันนี้ตอบโจทย์คุณสุดๆเลย ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวตามกันมาดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทำไมผมถึงพูดว่าใครชอบขับรถคันนี้เนี่ยตอบโจทย์สุดๆนะฮะอ่ะดูคอนโซลกันก่อน คอนโซลเนี่ยก็จะเอียงเข้าหาคนขับนิดๆนะครับ แล้วก็พวกแผงเกียร์หัวเกียร์เนี่ยก็จะค่อนข้างกดลงมาเป็นทรงต่ำนั่งแล้วก็รู้สึกกระชับตัวเบาะก็ทรงสปอร์ตหน่อยๆ โอเค ไป สรุปว่าคันนี้รับรถกลับนะครับ รถสวยยังไงก็ต้องซื้อนะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยเขาวิ่งกันได้ 100 กิโลต่อ 5.7 ลิตรนะครับ ผมคำนวณแล้วเจ้าของเดิมวิ่งได้ 17.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเติมน้ำมันแล้วผมจะเซตศูนย์ใหม่เพื่อจับใหม่ว่าเนี่ยผมขับกลับจากนครศรีธรรมราชไปสุราษฎร์100 กว่าโลเนี่ย การกินน้ำมันเฉลี่ยมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเซตศูนย์นะครับ หลังจากเติมน้ำมันแล้วเซตศูนย์ปุ๊บ รุ่นนี้เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะ แล้วก็มี auto brake hold ด้วย มีกล้องช่วยมองในขณะถอยหลังด้วยนะครับ มี RCTA ด้วยนะครับ Rear Cross Traffic Alert นะครับ ก็ช่วยแบบเบรกฉุกเฉินเวลามีอะไรตัดที่ท้ายรถเราอะไรแบบนี้นะครับ พูดง่ายๆว่าความปลอดภัยให้มาครบนะครับ อย่างที่ผมพูดว่ามันเหมาะกับคนที่ชอบขับรถมากๆเลยอ่ะมาดูเรื่องของ handling กันก่อนนะครับ ในเรื่องของการขับขี่เนี่ย การใช้ความเร็วในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็การ control พวงมาลัยหนึบนะครับคำว่าหนึบคือพวงมาลัยเนี่ยไม่เบาจนเกินไป เพราะรถบางรุ่นพวงมาลัยเบาเกินไป พอวิ่งเร็วๆเสร็จ เรารู้สึกไม่มั่นใจเว้ย พวงมาลัยมันส่าย หรือบางรุ่นพวงมาลัยมันก็หนักไปอีก เวลา ขับเนี่ยมันก็รู้สึกเหนื่อยที่จะสาวพวงมาลัยแต่รุ่นนี้พวงมาลัยกระชับกระชับหนืดหนืดกำลังดีครับขับง่ายขับสบายนะครับสำหรับคนขับช่วงหัวเนี่ยโปร่งโล่งนะครับการเข้าโค้งต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์แบบสุดๆเลยตั้งแต่ผมขับโตโยต้ามาผมสาบานเลยนะตั้งแต่ขับโตโยต้ามานะช่วงล่างแบบเดิมๆคันนี้นี่แม่งเอาอยู่จริงๆแล้วก็มีเตือนนะครับตัว blind spot ด้วยตะกี้เห็นมอเตอร์ไซค์วิ่งซ้ายมือไหมแล้วมีไฟกระพริบกระพริบก็คือเตือนว่าเฮ้ยมีมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านซ้ายนะให้เราระวังด้วยนะครับในขณะที่ถ้าคุณขับรถติดๆยิ่งโคตรประหยัดเลยเพราะอะไรเนี่ยผมให้ดูหน้าจอเนี่ยเวลาคุณขับรถติดๆอย่างผมใช้ความเร็วน้อยๆเนี่ยมันใช้พลังงานจากแบตเตอรี่นะครับไปขับล้อนึกออกไหมก็ไม่เปลืองน้ำมันไงถ้าขับรถติดๆเนี่ยจะประหยัดยิ่งกว่าขับทางโล่งๆอีกนะ แม่งสุดยอดจริงๆเป็นอะไรที่แบบ คุณจะใช้ทางแบบไกลใช้ความเร็วก็ได้อะหรือถ้ารถจะติดๆคุณก็ไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมันอะนึกออกไหมแล้วก็เรื่องของระบบล็อกรถนะครับอย่างที่เห็นเลยแตะปุ๊บล็อกหูกระจกพับนะครับล้วงมือปั๊บนะครับปลดล็อกหูกระจกกลางนะครับแล้วก็อันนี้เจ้าของเดิมเขาใส่ที่แขวนของด้านหลังด้วยผมก็เลยถือโอกาสซื้อเค้กเจ้าดังเลยนะร้านณสิชนนะครับที่นี่เขาบอกว่าเค้กเนี่ยไม่ได้ดังมากแต่อร่อยมากผมแวะซื้อกินบ่อยๆเลยถ้าใครวิ่งเส้นนี้นะแนะนำร้านนี้อร่อยเด็ดผมไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะแต่นี่ความชอบส่วนตัวมาแชร์กันว่ามันอร่อยจริงๆนะครับโอเคก็กลับถึงสุราษฎร์ก็เย็นพอดีนะครับ ที่ผมวิ่งมาเนี่ยก็ระบบไฮบริดใช้งานได้ทุกอย่างนะผมมาลอง test ใช้ความเร็วสูงเนี่ยมันก็มีสลับกันนะครับบางช่วงที่สูงมากๆความเร็วสูงมากๆก็จะมีแบบว่าใช้เครื่องขับแบบเต็มร้อยก็มีช่วงผ่อนหน่อยก็จะมีแบบใช้แบตเตอรี่ช่วยขับก็มีนะครับหรือช่วงที่ถอนคันเร่งเนี่ยก็จะมีจังหวะแบบ reverse นะครับก็คือล้อปั่นไฟเนี่ยเห็นไหมนี่ผ่อนคันเร่งล้อก็จะปั่นไฟเข้าแบตอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะรวมทั้งหมดวันนี้100กว่าโลวิ่งมาได้100ลิตรต่อ4 100กิโลเมตรต่อ 4.5 ลิตรนะครับประหยัดน้ำมัน 22.22 กิโลเมตรต่อลิตรสรุปว่าประหยัดนะ ตามที่ผมได้แบบว่าหาข้อมูลมาเลยนะครับมันประหยัดน้ำมันได้20กว่ากิโลเมตรต่อลิตรจริงๆทำได้จริงเว้ยไม่มโนนะครับอ่ะเก็บตกละกันนะครับตอนที่ผมดูรถก็ดูตูดผมหน่อยละกันนะครับ <laughs> สำหรับลูกค้าที่ชอบถามว่าซื้อรถเป็นยังไงบ้างรถมันสภาพดีไหมก็อยากจะบอกว่าผมก็ตรวจให้ละเอียดทุกคันนะครับฉะนั้นมั่นใจได้เม็ดเหงื่อเป็นพยานนะครับวันนี้ก็ร้อนเสียเหลือเกินนะครับหวังว่าจะชอบกันนะครับใครหารถไฮบริดประหยัดน้ำมันสมรรถนะดีช่วงล่างดีขับดีแนะนำคันนี้เลย Toyota CHR Hybrid เอาไปใช้ครับรับรองไม่ผิดหวัง